ที่มีประตูปิดกั้นเป็นบานสไลด์ให้แบบนี้เลยนะคะ
โอ้ห้องครัวสูงมากเลยครับคุณนิก
ใช่ วันนี้นะคะนิกจะพาทุกคนเข้ามาดูบ้านตัวอย่างนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นภาพนิ่งมาแล้ว วันนี้เราจะพามาชมของจริงกันค่ะ เชิญเลยค่ะคุณแมน
ครับผมเดี๋ยวเชิญครับ
ตัวเฉลียงหน้าบ้านเนี่ยจะมีความยาวนะคะ ประมาณ2.50 เมตรนะคะตรงนี้สามารถทำกิจกรรมอย่างเช่นปิ้งย่างหน้าบ้านได้เลยค่ะ
โอ้กว้างนะครับเนี่ย ครับผม
ค่ะ ส่วนโรงรถของเรานะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์แมนเห็นตรงโรงรถไหมคะ
ครับผม
แมนรู้ไหมคะว่า4หลอดนี้เป็นไฟแบบระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
ว้าว
ใช่ ก็คือปกติเนี่ยถ้าเกิดลูกค้ามานะคะ
ดีเลยครับ
ขับรถจอดเข้ามาในโรงรถนะคะ ไฟของเราก็จะติดอัตโนมัติเลยค่ะ
อืมดีมากเลยครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้พาไปดูข้างในบ้านกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะก็คือเราออกแบบเป็นตัว รูปตัว L นะคะทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูห้องนอนใหญ่นะคะเข้ามานะคะ
ได้ครับ
ซ้ายมือของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ เชิญแมนข้างในเลยค่ะ
ครับ
เข้ามานะคะในห้องนอนใหญ่ก็จะเจอกับห้องน้ำอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตัวนี้นิกจะใช้เป็นของคอตโต้นะคะซึ่งอุปกรณ์ในห้องน้ำคือคุณแมนถ้าเกิดมาซื้อก็คือจะได้แบบในห้องน้ำเลยนะคะ
ครับผม ว้าว
มีกระจกบานใหญ่ ๆ ให้แบบนี้เลย เข้าไปดูในห้องนอนดีกว่าค่ะ
ครับผม
เข้ามานะคะข้างในนะคะ ตัวนี้ของเรานะคะก็จะมีห้องนอนที่เป็นห้องนอน king size นะคะ ตัวนี้ก็คือใหญ่ที่สุดแล้ว
ว้าว
ห้องนี้นะคะสามารถวางเตียงได้ถึง 6 ฟุตเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราจะมีกระจกนะคะให้ด้วย
อืม
แล้วก็มีบานกระทุ้งให้ 1 บาน
ครับผม
ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะตกแต่งเป็นแบบเซนนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างอันนี้คือ built-in ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะ built-in ตามแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ปกติแล้วก็จะได้เป็นห้องเปล่านะคะ
อืมห้องนี้กว้างมากเลยนะครับคุณนิก
ใช่ค่ะ ห้องนี้กว้างประมาณ 3 เมตรถึง3 เมตรคูณ 4 เมตรค่ะ เดี๋ยวเชิญไปดูห้องนอนที่
ผม
2 นะคะ
ได้เลยครับผม
ออกมานะคะแมนตรงนี้นะคะก็คือเป็นพื้นที่อีกที่หนึ่งที่เอาไว้สำหรับ ทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ อันนี้ก็จะแบบนั่งชิลๆบนโต๊ะก็ได้นะคะ
ครับ
หรือว่า จะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะทำเป็นแบบต่อขึ้นมานะคะทำเป็นจุดนั่งจิบชาก็ได้นะคะ
ว้าว สวยสวยมากเลยครับ
อันนี้หรือว่าตัว ตรงโซนนี้ค่ะมันจะกว้างมากนะคะ ลูกค้าหรือว่าแมนเนี่ยอยากจะทำเป็นชั้นลอยก็ได้นะคะ ต่อเติมทำเป็นชั้นลอยก็ได้อีกแบบหนึ่งหรือว่าจะกั้นทำเป็นห้องนอนหรือว่าห้องพระได้อีกเลยนะคะ ต่อมานะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่2นะคะ ห้องน้ำห้องที่2เนี่ยจะอยู่ระหว่างกลางของห้องนอนเล็กทั้งคู่นะคะ ห้องนอนด้านหน้านะคะ ก็จะกว้าง3เมตร50คูณ3เมตร50อันนี้สามารถวางเตียงถึง5ฟุตได้เลย
ว้าว
หรือนอนถึง2คนได้เลยนะคะส่วนด้านหลังเนี่ยอันนี้จะกว้าง3เมตรคูณ3เมตร50อันนี้เอาไว้ให้สำหรับลูกๆหลานๆนะคะหรืออยากจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะอันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าจะจัดเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยห้องด้านหลังเนี่ยก็
ครับ อื ม
อาจจะทำเป็นโต๊ะทำงานดีที่สุดค่ะถ้าเกิดอยู่กันแค่2คนนะคะเดี๋ยวนี้จะพาไปดูในส่วนของห้องครัวนะคะ
ครับ
ห้องครัวค่ะอันนี้โครงการนี้เราพิเศษขึ้นมานะคะแมนก็คือในส่วนของ ครัวที่มีประตูปิดกั้นเป็นบานสไลด์ให้แบบนี้เลยนะคะ
โอ้ห้องครัวสูงมากเลยครับคุณนิก
ใช่แล้วห้องครัวของเราก็มีเพดานสูงเหมือนห้องโถงเลยค่ะจากพื้นถึงเพดานก็คือ5เมตรเลยค่ะก็ในช่วยในเรื่องของการระบายกลิ่นนะคะเวลาทำอาหาร
ครับผม
ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นจุดจิบน้ำชานะคะตอนเช้าชิลๆได้เลยค่ะหรือว่าเป็นช่วงเย็นนะคะเอาไว้นั่งปาร์ตี้กับเพื่อนๆก็ได้นะคะเข้ามาดูในห้องครัวกันดีกว่าค่ะ
ครับโอ้ห้องครัวกว้างอะครับคุณนิก
กว้างมากค่ะเพราะว่าห้องนี้นะคะเทียบเท่าห้องนอนด้านหน้าเลยห้องนอนเล็ก้ใช่ค่ะอันนี้คือกว้าง3เมตรคูณ3เมตร50เลยนะคะในส่วนที่เคาน์เตอร์ที่ลูกค้าจะได้นะคะก็ตั้งแต่จุดนู้นนะคะมุมนู้นจนถึงมุมนี้เลยค่ะ
โอ อื
อันนี้ก็คือจะได้เคาน์เตอร์ซิงค์
ม ได้แบบนี้เลยเหรอครับคุณนิกว้าว
ใช่แล้วก็จะได้ตู้เก็บของชั้นล่างด้วยแม่ลองเปิดดูค่ะว่ากว้างมากไหม
อุ้ยห้องกว้างมากเลย
ใช่ค่ะส่วนพื้นที่ข้างล่างที่เหลือเนี่ยนะคะก็สามารถ built-in ทำเป็นตู้เก็บของอีกก็ได้นะคะแมน
อืมครับผม
ค่ะส่วนด้านบนนะคะตรงนี้ก็คือทางโครงการเขา built-in เพิ่มเติมขึ้นมาเราไม่ได้แถมให้นะคะ
ครับผม
ลูกค้าอยากจะ built-in หรือว่าอยากจะทำตามแบบนี้ก็ได้เลยค่ะเราไม่ได้ห่วงไอเดียเนาะค่ะเท่าที่นิกพูดมาทั้งหมดนะคะแมน
ครับผม
อันนี้นะคะบ้านสูงแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยถึง187ตารางเมตรอันนี้รวมโรงรถแล้วนะคะค่ะตรงนี้นะคะแมนรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ครับคุณนิก
ของเรานะคะเริ่มต้นที่ 2,240,000 บาทค่ะมีพื้นที่ใช้สอยถึง187ตารางเมตรเลยนะคะ
ว้าวแล้วอันนี้มีโซนไหนบ้างครับคุณนิก
ของเรานะคะจะมีทั้ง2โซนนะคะจะมีเป็นโซนจอหอนะคะแล้วก็เป็นโซนหัวทะเลค่ะอันนี้พื้นที่เท่ากันเริ่มต้นราคาเท่ากันเลยค่ะ
อืมแล้วอาชีพไหนจะกู้ได้บ้างครับคุณนิก
ค่ะ อาชีพนะคะก็คือตอนนี้นะคะถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะลูกค้าเดินบัญชีนะคะมีบัญชีรับจ่ายนะคะแล้วก็มีการเสียภาษีนะคะอันนี้กู้ได้ชัวร์ค่ะส่วนถ้าเป็นในเคสเป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นข้าราชการนะคะฐานเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 นะคะสามารถกู้สูงสุดได้ถึง3คนนะคะอันนี้ก็กู้ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้สะดวกสบายมากเลยครับคุณนิกถ้าอย่างนี้ก็คือหมายความว่ากู้ได้เกือบทุกอาชีพเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
คือเป็นแบบว่า ฟรีแลนซ์ก็กู้ได้นะคะ หรือว่าทำงานอยู่ต่างประเทศ อยากจะกู้ร่วมกับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยก็กู้ได้เหมือนกันค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ ว่าตัวเองเงินเดือน 15,000 หรือเงินเดือน 10,000 นะคะ สามารถสอบถามเข้ามานะคะ ใต้เพจนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเรานะคะจะให้แอดมินตอบกลับค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิกกับแมนก็ขอพาชมบ้านเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
With how perfect you.